สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 63 ทองพุ่งแรงและลงแรง ราคาทองคำล่าสุด ข่าวสารราคาทองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ มาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตข่าวสารราคาทองคำแนวโน้มทองคำวิเคราะห์ทองคำกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ราคาทองปิดตลาดอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่ 1,875 เหรียญและช่วงเช้า ราคาทองอยู่ที่ระดับ 1,878 เหรียญซึ่งบวกขึ้นมาอยู่ที่ 3-4 เหรียญนะครับแนวโน้มยังเป็นขาขึ้น แต่อาจจะลงเหมือนเมื่อวานนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ราคาทองมีการปรับถึง 10 ครั้งนะครับช่วงเช้าราคาทองค่อนข้างจะพุ่งแรง และช่วงบ่ายราคาทองกลับดิ่งลงนะครับราคาทองค่อนข้างผันผวนนะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ระดับ 89.92 จุด ส่วนค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงเนื่องจากว่าผลกระทบจากโควิด -19 นะครับก็อยู่ที่ระดับ 30.5 สตางค์ครับ รายงานของเครื่องมือ Confluence Detector ระบุค่อนข้างชัดเจน หลังจากราคายืนได้เหนือที่ 1,900 เหรียญ โดยมีการปรับขึ้นกว่า 1%ไปแตะสูงสุดในส่วนของรอบ 1 สัปดาห์ ท่ามกลางการปรับขึ้นของขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง จากปัจจัยหนุนเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ โดยสภาคองเกรสบรรลุข้อตกลงกันในวงเงินที่ 9 แสนล้านเหรียญและมีแนวโน้มจะโหวตร่างต่อไปในวันนี้ครับ นอกจากนี้ราคาทองคำได้รับอานิสงส์จากยอดผู้ติดเชื้อโควิดทำให้เกิดล็อกดาวน์รอบใหม่ทั่วโลก และความต้องการทรัพย์สินปลอดภัยอย่างดอลลาร์เพิ่มขึ้น แต่การเข้าใกล้ช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสในสัปดาห์นี้ ก็ดูจะเห็นถึงการเคลื่อนไหวของทองคำสู่ระดับสำคัญ แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวอยู่ใน sideway up โดยทองคำมีแนวรับอยู่ที่ 1,800 เหรียญ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,870 เหรียญ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ 1,910 เหรียญ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,920 เหรียญครับสำหรับราคาทองวันนี้จะเป็นเช่นไร ก็ต้องคงมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับราคาทองคำแท่งตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% ราคาช่วงเช้าก่อนเปิดตลาดอยู่ที่ 26,600 บาท ขายออกที่ 26,700 บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมกันนะครับ 1 กรัมขายออกอยู่ที่ 1,769 บาท ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,538 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 6,875 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 13,550 บาท 1 บาท ขายออกอยู่ที่ 26,900 บาท 2 บาท ขายออกอยู่ที่ 53,750 บาท น้ำหนัก 5 บาท ขายออกอยู่ที่ 13,350 บาท และน้ำหนัก 10 บาท ขายออกอยู่ที่ 267,000 บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ช่วงเช้าราคารับซื้ออยู่ที่ 1,120 บาท ขายออกที่ 27,200 บาท ทองรูปพรรณ 99.99% รับซื้อที่ 27,060 บาทครับ เรามาดูราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยกันนะครับ ซึ่งราคาแต่ละร้านนั้นอาจไม่เท่ากันครับ 1 กรัมขายออกอยู่ที่ 1,919 บาท ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,838 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,275 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 14,150 บาท 1 บาทขายออกอยู่ที่ 28,200 บาท 2 บาทขายออกอยู่ที่ 55,300 บาท 5 บาทขายออกอยู่ที่ 130,900 บาท และ 10 บาทขายออกอยู่ที่ 271,000 บาทครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับวันนี้ต้องมาลุ้นราคาทองกันต่อครับ สวัสดีครับ